เฮ้ย ตกใจ โอ้โห
อันนี้ช็อกโกแลตดูอะไรดูอะไร
ดูไบ เพิ่งพูดไปเองไม่เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพี่บอกเลยพี่ไม่ชอบครั้งแรกที่พี่กินคือพี่รู้สึกว่าข้างในมันเหมือนขี้ช้าง ตุ๊กให้กินตอนพี่กำลังคิดใหม่ๆอ่ะตุ๊กแบบว่าให้ลองกินแล้วพี่ไม่รู้พอกินเข้าไปปุ๊บอ่ะแล้วมันข้างในไส้มันเขียวๆแล้วเป็นเหมือนหญ้าฝอยอ่ะ
แค่แบบว่ารูปลักษณ์เฉยๆใช่ไหม
ไม่ชอบ texture ของมันตรงไส้ด้วยปริมาณที่เยอะของมันแล้วล่าสุดตุ๊กเอามาให้กินพี่พูดเป็นช็อกโกแลตคูเวต แต่ล่าสุดที่กินพี่บอกเลยยี่ห้อนี้เลยตุ๊กเพิ่งให้กินเลยเป็นแท่งแม่งอาจารย์นี้เลยด้วยมั้งเนี่ยเป็นแท่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อนี้เลย โลโลปินอ่ะ เอ้า
ทำไม
อุ้ยอันนี้แหละที่ เหมือนครั้งแรกคืออย่างนี้ ที่บอกเหมือนยี่ช้างอ่ะหักก็หักกันนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ไง เหมือนเดิมเลยในความรู้สึก เฮ้ยข้างในอร่อยนะ อร่อยกว่าครั้งแรกที่กินอ่ะ
พี่อันนี้พี่เหว่งรู้ไหมนะว่าไส้ข้างในมันคืออะไรนะ
พิทาชิโอไง นี่ไง
แล้วก็เส้นอะไรนะคะพี่หมัก ไม่ใช่
เอ้ยอยากรู้ว่าเส้นมันคืออะไรอ่ะ
มันคือเส้นอะไรคะ คุณอาฟ้า
คุณอาฟาคุณอาฟาสัญญาคุณอาฟาเหรอ
ไม่ใช่คุณากร
อะไรอ่ะเส้นใยเหรอ เส้นเหมือนมีกรอบแต่เส้นเล็ก
แต่มันเป็นแบบกระบวนการทำอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเหรอกูว่าครั้งแรกทำไมมันฝังใจเพราะว่าเราไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้พอกินเข้าไปปุ๊บอะมันรู้สึก texture กับพอเห็นแบบเฮ้ย ตกใจ ร้านนี้ทำอร่อยขนมอร่อยของมีราคากินรู้เลยช็อกโกแลตอย่างดีตัวพิทาชิโอก็คือของดีแล้วก็ตัวอะไรนะหมักไฟอะไรคุณากรนะ คุณอาฟ้าเนี่ยก็คือของดี